มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามถึงเรื่อง 10 อันดับหุ้นที่น่าทำ DCA ผมกำลังจัดทำอยู่ครับแต่ว่าผมนึกขึ้นได้ว่า สุดท้ายแล้วผมจิ้มไปที่หุ้นทีละตัวให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่านะครับตัวที่ผมสนใจแต่ว่าอาจจะเป็นประมาณว่าตัวไหนที่น่าสนใจตัวไหนที่ทำแล้วอาจจะไม่น่าสนใจผสมกันนะครับแล้วสุดท้ายพอได้คลิปจำนวนหนึ่งเดี๋ยวผมมาจัดอันดับอีกทีแบบนี้น่าจะดีกว่าเพื่อให้เพื่อนๆได้ลงรายละเอียดหุ้นแต่ละตัวไปด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมจะจิ้มหุ้น CPALL มาซึ่งผมลองดูแล้วนะครับเป็นหุ้นที่มีอนาคตไกลแต่ว่าดูเหมือน 5 ปีที่ผ่านมา DCA หรือ Dollar Cost ในทุกๆเดือนไม่กำไรเรื่องราวมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับตอนนี้เพื่อนๆครับกด Subscribe ติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปเหมือนกำลังใจยังไม่มาตอนนี้ฝากด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ลักษณะของตัวธุรกิจ CPALL คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเพื่อนๆคงจะรู้จัก 7-Eleven เป็นอย่างดีละเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาก็จะมีการซื้อ หุ้นตัวแมคโครเข้าไปนะครับทำให้บริษัทนั้นมีลักษณะในการดำเนินธุรกิจ 2 รูปแบบใหญ่ๆก็คือรูปแบบแรกคือค้าปลีก 7-Eleven กับอีกแบบหนึ่งก็คือค้าส่งก็คือแมคโครจุดประสงค์ที่ตัวเซเว่นต้องการแมคโครก็เพราะว่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาต่อยอดรูปแบบของการทำธุรกิจของตัวเองก็คือค้าปลีกและค้าส่งอย่างครบวงจรโดยที่เป็นลักษณะของการ supply ตัววัตถุดิบสินค้าผู้อุปโภคและบริโภคเข้าไปสู่โรงแรมร้านอาหารนะครับรวมถึง ร้านค้าต่างๆที่อยู่ในละแวกชุมชนก็คือจะใช้แมคโครและแมคโครเองก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถขยับขยายไปในลักษณะของการลงทุนต่างประเทศได้นะครับเซเว่นเองก็ยังมีข้อจำกัดตรงนี้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างแต่โดยเนื้อหาธุรกิจหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆครับในส่วนของอนาคตบริษัทเองนะครับปัจจุบันมี story ที่เตรียมอยู่เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเรื่องเก่านะครับที่ยังไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นและยังไม่ได้พูดถึงอย่างต่อเนื่องก็คือการที่ตัวเซเว่นเองได้รับสิทธิ์หรือ license ในการที่จะลงทุนในต่างประเทศได้แล้วหลังจากที่ไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้มานานพอสมควรนะครับประเทศที่กำลังจะไปก็คือประเทศกัมพูชาและที่ประเทศลาวจากที่เล่าให้ฟังคราวที่แล้วนะครับเกี่ยวกับหุ้น OR ท่านคงจะทราบดีแหละว่าคาเฟ่เมซอนเองมียอดขายที่กัมพูชาเนี่ยดีมากนะครับซึ่งตลาดที่กัมพูชาถือว่าเป็นตลาดที่พัฒนาแล้วก็มีพฤติกรรมของผู้บริโภคขึ้นมาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็คือมีความสัมพันธ์กับร้านที่เป็นร้านลักษณะเหมือนกับค้าปลีกและการให้บริการตาม stand alone แบบนี้ฉะนั้นการที่เซเว่นเองจะเข้าไปที่กัมพูชาก็ถือว่าเป็น high potential หรือเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพที่ดีในการลงทุนส่วนตัวของแมคโครเองนะครับที่ผ่านมาก็ยังมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันรวมถึงล่าสุดเองนะครับที่ทาง CPALL เองจับมือร่วมกับทาง CP นะครับเข้าไปซื้อหุ้น Lotus ที่เพื่อนๆเห็นกันเนี่ยแหละครับที่เดินเข้าไปในศูนย์การค้าหลักๆก็ต้องบอกว่าลักษณะของการซื้อของเซเว่นจะเป็นลักษณะเหมือนการซื้อขนมขบเคี้ยวน้ำผลไม้และอาหารที่เป็นสำเร็จรูปแล้วก็ไปซึ่งในแต่ละยอดบิลเนี่ยอยู่ประมาณสัก 60-70 บาทต่อยอดบิลแต่ถ้าเกิดเป็น Lotus หรือแมคโครเนี่ยลักษณะของยอดขายต่อถุงหรือต่อตะกร้าเนี่ยมันเยอะกว่านะครับเนื่องจากว่าพอไปโลตัสทีเราก็อาจจะคิดถึงสิ่งที่ต้องมาปรุงอาหารที่บ้านแล้วก็อาหารสดเพราะว่าในเซเว่นไม่ได้มีอาหารสดนะครับอาจจะมีแค่ผักและผลไม้แต่ในส่วนของเนื้อสัตว์ที่เป็นอาหารสดเลยจริงๆพวกเนื้อหมูกุ้งปลาแซลมอนปลาหมึกนะครับรวมถึงอาหารต่างๆที่จะนำมาปรุงกระเทียมพริกไทย <laughs> รวมถึงหัวหอมอะไรเงี้ยก็อยู่ในโลตัสซึ่งเป็น Lotus Express ด้วยและสาขาหลายๆสาขานะครับก็ตั้งอยู่มีความใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากอย่างที่บ้านผมเองก็มีระยะห่างระหว่าง 7-Eleven กับ Lotus นะครับต้องบอกเลยว่าไม่เกิน 15 เมตรโดยประมาณก็คืออยู่กันคนละหัวมุมเลยสามารถเดินหากันได้ฉะนั้นเวลาเราจะเลือกซื้อของที่เป็นอาหารสดเราก็เดินเข้าโลตัสถ้าเราซื้อแบบแป๊บเดียวแล้วกลับเราก็เดินเข้าเซเว่นแหม คิดไปไกลๆเลยนะครับว่าถ้าวันหนึ่งโลตัสเองมีวิธีการจัดการได้เหมือน 7-Eleven มีการวางสัดส่วนของ shelf และจัดการการ supply ของที่ดีผมคิดว่าไปไกลแน่นอนนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเองนะในขณะที่ตัวแมคโครเองก็ยังลุยหน้าอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ 7-Eleven ที่ลาวกับกัมพูชาด้วยอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งผมพูดถึงข้อดีไปเกือบทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูความเสี่ยงกันบ้าง ความเสี่ยงที่มักจะพูดถึงกันบ่อยๆนะครับก็คือความเสี่ยงในเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคว่าตอนนี้มีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างหรือยังหรืออย่างไรนะครับซึ่งล่าสุดโควิด -19 ต้องยอมรับว่าคนที่รับประทานอาหารเนี่ยเริ่มสั่งอาหารมากินที่บ้านรวมถึงเรื่องน้ำเปล่าด้วยนะครับแล้วก็สินค้าเพื่ออุปโภคและบริโภคแล้วก็มีการแข่งขันอย่างมากนะครับเนื่องจากตัว ร้านค้าต่างๆเองนะครับที่อยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือจะเป็นห้างร้านอื่นๆนะครับพวกกลุ่มของเซ็นทรัลเองก็ดีเนี่ยก็ทำการสินค้าแบบออนไลน์ด้วยเช่นกันแล้วก็ร้านค้าต่างๆก็มีโอกาสในการขายได้กลายเป็นว่า คำว่าสะดวกซื้อกลายเป็นการใช้สะดวกแอปแทน แต่นั่นหมายความว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มเติมนะใครสะดวกนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้สำหรับใครที่สะดวกสั่งร้านใกล้บ้าน 7-Eleven หรือ Lotus Express ก็ยังเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เหมาะสมด้วยเช่นกัน ทีนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลงไหมก็คือคนจะสั่งออนไลน์อย่างเดียวหรือเปล่า ตรงนี้ต้องติดตามกันต่อไปครับ แต่ดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาเริ่มจะมีกระแสของโควิด -19 เนี่ยที่มียารักษาโรคนะครับเริ่มดีขึ้นละดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเราคงเห็นช่วงไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร แต่ดูเหมือนถ้าหากท่านติดตามสถานการณ์ของราคาหุ้นตอนนี้ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นไปพอสมควรและจากประมาณสัก 57 ถึง 58 บาทขึ้นไปอยู่ประมาณสัก 64-65 บาทนะครับก็สะท้อนความมั่นใจมากยิ่งขึ้นของนักลงทุนนั่นแหละฉะนั้นจากภาพรวมความเสี่ยงเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคก็คงต้องเช็คกันต่อนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงหลักจริงๆที่พูดถึงกันอยู่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของต้นทุนทางการเงินนะครับ ล่าสุดก็มีการใช้เงินไปทั้งหมดประมาณสัก 85,000 ล้านถึง 90,000 ล้านนะครับในการที่จะลงทุนซื้อ Lotus เข้ามา ซึ่ง Lotus เนี่ยเป็นทั้ง Lotus ใหญ่และก็ตัวเล็กนะครับ ลักษณะของการซื้อก็อยู่ในสัดส่วนที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับกลุ่มใน CP ที่ยังซื้อเยอะอยู่ ฉะนั้นถ้าเรามองภาพของกระแสเงินสดของตัวบริษัทเองก็มี DE อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ถ้าพูดถึงประเด็นนี้ก็มีความเสี่ยงเรื่องของการเพิ่มทุนเข้ามาทันที แต่ที่ผ่านมานะครับต้องเรียนทราบว่าตั้งแต่แมคโครกู้เงินนะครับในการซื้อประมาณ 1.8 แสนล้านบาทเนี่ยดูเหมือนการรีไฟแนนซ์ในรอบนั้นนะครับก็สำเร็จไปด้วยดีการออกหุ้นกู้นะครับก็ทำให้ต้นทุนทางการเงินของบริษัทไม่สูงมาก และก็ยังสามารถใช้เงินใช้กระแสเงินสดนะครับแล้วก็ชำระหนี้ได้อย่างต่อเนื่อง รอบนี้ก็เช่นกันนะครับก็จะมีการรีไฟแนนซ์อย่างต่อเนื่อง ก็ขึ้นอยู่กับว่าในการรีไฟแนนซ์นั้นต้นทุนดอกเบี้ยจะสูงหรือมากขึ้นกับ credit rating นะครับแต่ว่าดูเหมือนแล้ว credit rating ก็อยู่ในระดับ A นี่แหละคงไม่ได้มากหรือไม่ได้น้อยกว่านี้สักเท่าไหร่อาจจะเป็น A บวกหรือ A ลบนะครับใกล้เคียงนี้ดอกเบี้ยไม่ต่างกันมาก อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในอนาคตนะครับแต่อย่างน้อยนะครับสิ่งที่จะมา เรียกคานเรื่องของความเสี่ยงตรงนี้ลงก็คือเรื่องของกระแสเงินสดที่เซเว่นเองหรือโลตัสเองนะครับมีกระแสเงินสดเข้าอยู่ตลอดเวลาทุกๆนาทีหรือทุกๆวินาทีนั่นเอง ในความเสี่ยงอื่นๆนะครับก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของการไปเติบโตในต่างประเทศ ไม่รู้ว่าต้นทุนต่างๆที่ไปลงทุนในต่างประเทศนั้นจะเป็นต้นทุนที่เสียเปล่าหรือไม่โดยเฉพาะที่ประเทศกัมพูชาหรือประเทศลาว แต่ผมเชื่อว่าด้วยลักษณะของการจัดการนะครับที่มีประสบการณ์มายาวนานก็น่าจะไปแบบสวยๆได้นะครับอาจจะมีกระท่อนกระแท่นกันบ้าง คล้ายๆกับบริษัทอย่างโฮมโปรนะครับ2สาขาแรกนี่ถือว่าไม่ไปเลยนะครับพอ 5 6 สาขาเริ่มเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้ในการใช้นะครับหรือการทำงานในต่างประเทศก็สามารถไปได้ด้วยดีด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่นำมาเทียบเคียงกันให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูในเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินของบริษัทกันบ้างครับ มาดูในส่วนของตัวเลขพื้นฐานทางการเงินบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างก็จะสังเกตว่าที่ผ่านมารายได้ของตัว CPALL นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตลอดข้อมูลตั้งแต่ปี 52 จนถึงปี 63 นะครับจะเห็นว่าสัดส่วนของรายได้เพิ่มขึ้นตลอดในลักษณะของตัวกำไรสุทธิก็มีเพิ่มขึ้นมาตลอดเหมือนกันมีสะดุดครับในช่วงปี 63 ก็เกิดจากโควิด -19 นี่แหละลักษณะของตัวงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับผมจะให้ดูในเรื่องของ asset ก่อนละกันก็จะเห็นว่า ในลักษณะของสินทรัพย์ก่อนปี 56 เนี่ยจะเป็นการซื้อแมคโครเข้ามานะครับแล้วก็ช่วงปี 63 เนี่ยจะเป็นการซื้อโลตัสก็จะเห็นว่าสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับในส่วนของตัวหนี้สินก็เช่นกันนะครับเมื่อสินทรัพย์เพิ่มขึ้นจากการใช้หนี้สินดันขึ้นไปเนี่ยก็ทำให้สัดส่วนของตัวหนี้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นแต่ว่าดูแนวโน้มตั้งแต่ปี 56 57 58 59 นะครับมีสัดส่วนของ เดฟเนี่ยที่ลดลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงปี 63 อีกประมาณหนึ่งเหมือนกันก็เกิดจากการซื้อโลตัสกับแมคโครเข้ามานั่นเองถ้าเทียบกับในส่วนของ Equity นะครับท่านจะเห็นว่าในช่วงของปี 55 เนี่ยเป็นช่วงที่ หนี้สินกับส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากก็คือใกล้เคียง1ต่อ1หรือ 1 เท่านั่นเองแต่หลังจากปี 56 57 58 59 61 62 นะครับจะเห็นว่าสัดส่วน DE เนี่ยปรับตัวลดลงเรื่อยๆแต่ว่าก็มาเพิ่มขึ้นในช่วงปี 63 ฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าเดินมาถูกทางแล้วเนื่องจากว่าหนี้สินลด ลักษณะของตัวสินทรัพย์เพิ่มแล้วก็กำไรสะสมต่างๆก็เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับก็เลยทำให้ตัว DE นั้นต่ำลงเรื่อยๆแต่ว่ามาเพิ่มปี 63 เอาล่ะนะครับใครที่เป็นแฟนตัวยงของ CPALL ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าตั้งแต่ปี 63 เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อแต่ว่าแนวโน้มจากการซื้อแมคโครถือว่าประสบความสำเร็จนะครับถ้าโมเดลนี้ใช้กับโลตัสได้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จต่อเนื่องก็น่าจะมีนะอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับเพื่อนๆครับมาดูในส่วนของตัวกระแสเงินสดบ้างนะครับตัวนี้เป็นกระแสเงินสดที่ภาพขวามือคือเงินสดเข้ากับภาพซ้ายมือคือสีเขียวเยอะๆเนี่ยคือการลงทุนก็จะสังเกตว่ามีกระแสเงินสดที่เพิ่มขึ้นทุกปีอ่ะผมปิดให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เงินสดนะครับเงินสดของบริษัทก็ล่าสุดปี 60เนี่ยเงินสดเพิ่มขึ้นมาเป็น 46,000 ล้าน คิดง่ายๆนะครับถ้าวันหนึ่งท่านตื่นขึ้นมาแล้วมีเงินสดเข้ามาในกระเป๋า 46,000 ล้านท่านจะทำอะไรแม่ คงเลือกช็อปบริษัทในตลาดหุ้นได้สบายใจเลยนะมี 41,000 และล่าสุดปี 63 นะครับลดลงมาเป็นสัก 39,000 นะครับก็เกิดจากภาวะของโควิด -19 เนี่ยแหละในขณะที่ตัวบริษัทเองนะครับโอกาสที่จะสร้างหนี้มันไม่ได้เยอะนะมีปี 56 เนี่ยแหละครับที่สร้างหนี้เยอะจริงๆแล้วก็ปี 63 นะครับปี 56 เนี่ยสร้างขึ้นมา 171,000 ล้านนะครับในขณะที่ปี 63 เนี่ยสร้างขึ้นมา 68,000 ล้านนะครับในขณะที่เรื่องของการลงทุนเนี่ยแน่นอนครับก็จะเป็นการลงทุนตามกรอบเวลาที่บริษัทนั้นสร้างหนี้จากการซื้อแมคโครนะครับแล้วก็การซื้อโลตัสนั่นเอง เห็นแบบนี้แล้ว สรุปได้สั้นๆนะครับว่ามันอยู่ในเฟสของการลงทุนต้องรอให้บริษัทลองไปทำดูก่อนว่าจะประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้จะมีคนตอบได้ก็คือลูกค้าของเซเว่นนั่นเองหรือลูกค้าของ CPALL ว่าจะตอบสนองต่อ Lotus Express อย่างไรแล้วก็การขยับขยายในส่วนของสาขาอย่างไรบ้าง ก็มาดูอัตราส่วนทางการเงินพวก gross profit margin ROE ROA บ้างนะครับก็เห็นว่าอัตราส่วนทางการเงินผมเน้นนะครับก็คือเน้นว่าให้มีความสม่ำเสมอจะเห็นว่าในส่วนของตัว gross profit margin เนี่ยอัตราใกล้เคียงเดิมมากนะครับก็อยู่ประมาณสัก 20-21 เท่ามาโดยตลอดในส่วนของ ROE อาจจะมีการปรับตัวลดต่ำลงมาบ้างนะครับเนื่องจากว่ากำไรในช่วงหลังจะมี drop บ้างในขณะที่ส่วนของทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นักนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใกล้เคียงเดิมแบบนี้โอเคดีไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างมีนัยสำคัญในขณะที่ PE ของบริษัทเองนะครับก็อยู่ประมาณสัก 29-30 เท่าถือว่าเป็น PE มาตรฐานละกันในช่วงเวลาปัจจุบันแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าบริษัทยังมีสตอรี่ในการเติบโตก็เรียกว่าตลาดมีการให้พรีเมียมอยู่พอสมควรแหละถ้าย้อนกลับไป PE ก็อยู่ประมาณนี้นานแล้วนะหลายคนบอกว่า 30 นั้นแพงไปแต่ก็ต้องบอกว่าเขาเป็นแบบนี้มาถ้านับเวลานะก็10 ปีแล้วฉะนั้นถ้าเราจะหวังให้เหลือประมาณสัก 20 เท่า 19 เท่าโอ้โหผมคิดว่าวันนั้นเซเว่นจะต้องถูก disrupt อย่างรุนแรงนะครับไม่รู้วันไหนนะแต่อาจจะมีก็ได้มาดูในส่วนของเงินปันผลบ้างครับก็อยู่ในแนวนี้ประมาณสัก 2% นะครับประมาณนี้ยังไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าราคาหุ้นก็มีการปรับสะท้อนตามไปนั่นเองครับ เอาล่ะนะครับเดินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ DCA หุ้น CPALL แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูการทำ DCA หรือการซื้อเฉลี่ยย้อนหลังที่เรียกว่า Dollar Cost Average 5 ปีย้อนหลังนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าณต้นทุนที่เป็นเส้นสีแดงเนี่ยจะเห็นว่า Dollar Cost นะครับต้นทุนอยู่ที่ประมาณ66 บาทแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาปิดอยู่ประมาณสัก65 บาทหรือ64 บาท 75 สตางค์นั่นหมายความว่าขาดทุนแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้ลองดูระยะเวลาประมาณ5 ปีก่อนนะครับจากเส้นกราฟว่าท่านลงทุนในช่วงเวลาแบบไหน จะเห็นว่าจากกราฟนะครับที่เป็นเส้นสีแดงเนี่ยถ้าลงทุนนี่ต้นทุนต่ำนะฮะถ้าวัดกันในช่วงประมาณปี 19 เอาว่าไม่มีเรื่องของโควิด -19 แล้วกันกำไรแน่นอนนะครับเห็นหน่อๆเลยก็คือจากราคาต้นทุนของท่านเนี่ยประมาณสัก60-66 บาทนะครับแต่ว่าราคาหุ้นนะตอนนั้น85 บาทก็กำไรแล้วอย่างน้อยประมาณ20 บาทหรือคิดเป็นประมาณสัก 30-40% นะครับแต่ว่าตอนนี้จะสังเกตว่าพอ DCA มาเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนต้นทุนที่ท่านจะต้องซื้อเนี่ยก็คือ80 บาทก็ต้องซื้ออย่าลืมนะครับใครบอกว่าจะไม่ซื้อ80 บาทก็ได้แต่ถ้าราคามันไปต่อ90 100 ก็เสียโอกาสถูกไหมครับฉะนั้นการ DCA จึงเป็นวิธีการซื้อสำหรับหุ้นที่มีแนวโน้มในการเติบโตต่อไปในอนาคตและดูเหมือนตัว CPALL ก็มีแบบนั้นด้วยจากประเด็นที่พูดมาทั้งหมดให้ท่านฟังตั้งแต่ต้นคลิปแต่ว่าณเวลาปัจจุบันโควิด -19 เนี่ยก็ทำให้ตัวราคาหุ้นนะครับมีการปรับตัวลงมาเหลือแค่ประมาณสัก64หรือ65 บาทแน่นอนว่าท่านก็จะได้ซื้อในราคาที่ถูกลงด้วยเช่นกันดีไหมครับ ก็ต้องดีถูกไหมฉะนั้นในประเด็นก็คือการ DCA ก็คือต้องมองหุ้นที่มีการเติบโตในระยะยาว ฉะนั้นในตัวเลือกนี้ถ้ามอง5ปีเนี่ยขาดทุนแน่นอนมาดูครับจากค่าข้อมูลทั้งหมดที่ซื้อในแต่ละช่วงเวลานะครับรวมปันผลด้วยอะไรด้วยทุกๆวันที่5ของทุกเดือนนะครับก็จะปรากฏเรื่องของตัวขาดทุนนะครับขาดทุนอยู่ประมาณ 2.06% แต่ถ้าหากรวมเงินปันผลเข้ามาด้วยนะครับก็จะบวกอยู่ประมาณสัก 1.48% ก็เรียกว่าขาดทุนเวลา5ปีที่ผ่านมาแล้วกัน รู้งี้ขายไปตั้งแต่80 บาทก็ดีใช่ไหม ใช่ครับแต่คุณจะรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดโควิด -19 แบบนี้มันต้องมีการคาดหวังในอนาคตว่ากำไรจะโตต่อเนื่องอยู่แล้วฉะนั้นอย่าพึ่งครับการลงทุนด้วย dollar cost จึงเหมาะกับการลงทุนระยะยาวจริงๆช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาวัดใจของใครหลายๆคนอาจจะใช้เงินที่มากหน่อยในการ DCA ช่วงเวลาแบบนี้ก็ได้แต่อย่าลืมนะถ้ามันตกลงไปอีกคุณก็อาจจะไม่มีตังค์ซื้อในช่วงเวลาที่ราคาหุ้นถูกกว่านี้ได้ด้วยเช่นกันเอาละไปลองดู DCA ในระยะเวลา10 ปีบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูว่าถ้าเกิด10 ปีจะเป็นอย่างไรบ้าง ลองมาดูข้อมูล10 ปีกันบ้างนะครับเพื่อนๆครับจะเห็นว่าถ้านับไป10 ปีเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยของคุณจะอยู่แค่ประมาณ46 บาทเท่านั้นเองถ้าเทียบกับราคาตอนนี้65 บาทถือว่าบวกขึ้นมาอย่างน้อย 50% แล้วนะฮะ ฉะนั้นลองย้อนเวลากลับไปดูสัก10 ปีไหมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็จะสังเกตว่าในช่วงเวลา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้หุ้นในต้นทุนที่ต่ำมากก็คือตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ38 39 ขึ้นมา40 ขึ้นมาแล้วก็มีการปันผลเป็นหุ้นหลังจากนั้นก็ซื้อเฉลี่ยในต้นทุนที่ถูกมาสม่ำเสมอมันจะมีช่วงแพงอยู่แค่ประมาณสัก80 กว่าบาทแค่ภูเขา2แท่งตรงนี้เท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเท่ากับว่าท่านยังได้ต้นทุนที่ถูกอยู่กำไรอาจจะลดลงก็จริงนะครับแต่ว่าแนวโน้มในการเติบโตก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องจากสตอรี่ที่พูดไปแล้วฉะนั้นการลงทุนระยะยาวก็อาจจะบอกได้ว่านับจากตรงนี้ไปคนที่ลงทุนมา5ปีแล้วยังขาดทุนอยู่นับไปอีก5ปีข้างหน้าคุณก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นภาพของกำไร 50 60 หรือ 70% หรืออาจจะเป็น 100% ในอนาคตก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเรื่องของความเสี่ยงที่ผมพูดไปแล้วด้วยละกันนะครับโดยสรุปข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับก็สามารถจะบอกเพื่อนๆได้ว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ยังมีสตอรี่และมีแนวโน้มในการลงทุนที่น่าจะเกิดประโยชน์ในอนาคตอย่างต่อเนื่อง เว้นเสียแต่ว่าวันนี้ท่านยอมรับความเสี่ยงในเรื่องหนึ่งไม่ได้ก็คือเรื่องพฤติกรรมของผู้บริโภคที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างสิ้นเชิงทำให้คนไม่เดินเข้าเซเว่นแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็จะต้องเป็นอีกข้อหนึ่งที่ท่านจะต้องรอสักหนึ่งไตรมาสไหมให้สังเกตชัดเจนก่อนว่าพฤติกรรมนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนบ้างนะครับรวมถึงยังมีโครงการภาครัฐที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งก็แล้วแต่ซึ่งตรงนี้เนี่ยลักษณะของการที่ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นในการซื้อสินค้าต่างๆที่มีส่วนลดก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่นักสำหรับ 7-Eleven ตรงนี้เมื่อทุกอย่างหมดไปแล้วมาลองกลับมาดูอีกทีครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่คนที่ DCA แล้วนะครับลองชั่งใจดูแล้วกันว่าต่อไปในอนาคตด้วยการลงทุนที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยจะเกิดประโยชน์เกิดผลอย่างไรกับ CPALL บ้าง วันนี้มีแค่นี้ครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคอนเทนต์นี้คิดเห็นอย่างไรอย่าลืม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมจะเข้ามาตอบอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็หากผิดพลาดประการใด ลงโทษว่ากล่าวตักเตือนน้องคนนี้ได้นะครับแต่ขอเบาๆนะอย่าแรงมากขอบพระคุณมากครับ